รายละเอียดของการประกวดอสม.แต่ละสาขามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่อง YouTube ถ้าเป็นช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม.นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอจะมาแจ้งว่าการประกวด 12 สาขาหลักของอสม.ดีเด่นนั้น มีรายละเอียดยังไงบ้าง แต่ละสาขาจะต้องมีความเชี่ยวชาญหรือว่าลงลึกเฉพาะเรื่องอย่างไรบ้าง ติดตามมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ มีคลิปดีๆจะได้แจ้งข่าวสารกันนะคะ สาขาที่ 9 นะคะ การจัดการสุขภาพชุมชนและการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม ฟังดูชื่อแล้วก็ต้องจัดการทั้งชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมเลยใช่ไหมคะ สำหรับอสม.เชี่ยวชาญในสาขานี้ก็หมายถึงบุคคลที่จะเป็นต้นแบบด้านการจัดการสุขภาพและอนามัยรวมทั้งสิ่งแวดล้อมของตัวเอง ตลอดจนครอบครัว แล้วก็สิ่งแวดล้อมในชุมชน สามารถสร้างความเข้าใจและถ่ายทอดองค์ความรู้ สามารถจัดทำแผนจัดการสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วม รวมถึงค้นหาต้นทุนทางสังคมหรือกลไกเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการป้องกัน แก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน อสม.สาขานี้ก็มีความเชี่ยวชาญนะคะ โดยเฉพาะอสม.ที่มีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว สามารถที่จะจัดกระบวนการกลุ่ม ให้สามารถดูแลสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นแหล่งน้ำของเรามี น้ำโสโครกไหลลงนะ เราก็จะต้องมาประชุมกันว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้ครัวเรือนปล่อยน้ำลงในที่สาธารณะ ทำยังไงถึงจะไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทำยังไงบ้านเราถึงจะสะอาด ทำยังไงบ้านเราถึงจะ ปลอดภัย ไม่มีขยะส่งกลิ่นเหม็น หรือว่าไม่มีสถานที่อันตราย อย่างเช่นใกล้แหล่งน้ำก็มีที่เวลาเด็กจมน้ำ มีการจัดการ อย่างเช่นมีกระป๋องหรือว่ามีทุ่นลอยน้ำเพื่อให้เขาช่วยเหลือกันเวลาที่เด็กไปเล่นน้ำหรือว่ามีปัญหาว่ามีคนจมน้ำก็จะได้โยนทุ่นลอย หรือว่ากระติกน้ำที่เรามัดรวมกันไว้เพื่อให้เขา เอาไปช่วยเหลือกัน มีเชือกให้ดึง ไม่ลงไปช่วยเหลือกันเอง เดี๋ยวจะตายทั้งคู่ มีการจัดการขยะ มีการจัดการแหล่งน้ำ น้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ หรือว่าการทิ้งขยะที่เป็นขยะเคมี หรือว่าสารพิษ มีการจัดการขยะให้ลดจำนวนขยะลง หรือว่าขยะสารพิษให้ทิ้งให้ถูกที่ ทุกคนมีความรู้ตอบได้ แบบนี้ก็เป็นผลงานของอสม.เหมือนกันนะคะ เก็บผลงานไว้ว่าเดือนนี้ทำอะไรบ้าง เดือนหน้าดีขึ้นยังไง หรือว่าได้จัดการเรื่องอะไรต่อปัญหาอะไรเพิ่มขึ้นปัญหาอะไรลดลง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานนะคะ แต่ต้องเก็บข้อมูลมีความต่อเนื่องนะคะ มีการปรับปรุง ถ้าเจอปัญหานี้ก็มีการพูดคุยแล้วก็ทำอะไรต่อ ก็จดไว้เป็นผลงานแบบนี้ก็คือดีมาก ถูกต้องชนะแน่นอน ค่ะถ้าท่านทำแบบนี้ได้ ท่านก็จะสามารถเป็นผู้เข้าประกวดอสม.ดีเด่น ในสาขาที่ท่านเชี่ยวชาญได้ แล้วก็ได้รับคะแนนยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ